ครับวันนี้ พามาดู ต้นยางนาแล้วครับ วันนี้จะใส่เชื้อเห็ดให้ต้นยางนาอีกครั้งหนึ่งครับ แต่มันเป็นคนละต้นนะครับ วันนี้ได้เห็ดมาเยอะเลยครับ มีเห็ดไข่ เห็ดดินแล้วก็เห็ดผึ้งครับ เราจะใส่สูตรเดิมนะครับ ขุด ข้างๆเลยครับ นี่เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งใส่ลงไป นี่เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้ครับใส่ลงไป ครึ่งหนึ่ง ถมไว้ก่อนเอาอีกฝั่งหนึ่งครับ ใส่ เห็ดดินครับเห็ดดิน เห็ดตะไคร้ แล้วก็เห็ดผึ้งครับ เอาคนละที่ดีกว่าเห็ดผึ้งใส่ตรงนี้ด้วย กบไว้ครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่อีกที่เหลือในอีกสองต้นครับ ต้นยางนาเราก็สวยครับ ถ้าได้อย่างนี้หมดทุกต้นโอ้โห ครับนี่ต้นเล็ก ใส่ให้ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ตอนนี้เขาจะอยู่นี่ครับ จะงาม อยู่ใกล้ จอมปลวกนี่ ใส่ลงไปครับเห็ดผึ้ง เห็ดดิน แล้วก็เห็ดไข่ครับไปเปื่อยยุ่ยๆใส่ลงไปหลุมเดียวกันเลยครับ ใส่ฝั่งนี้หน่อย เพราะเห็ดเราเยอะเอาเห็ดดิน ใส่เห็ดดินเข้าไปครับ สองดอก ครับที่เหลือนี่ก็ไปอีกต้นนึงครับ ต้นนี้ก็งาม ได้อย่างนี้ก็ มันจะเป็นจอมปลวกเก่าอยู่นะครับ มันก็มีต้น สวยบ้างขี้เหร่บ้าง ใส่ลงไปครับเห็ดไข่ ใส่ให้หมดเลยครับเนี่ย เห็ดดิน ใส่ฝั่งนี้มา เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง ผึ้งหวาน แล้วที่เหลือนี่ก็มีเห็ดดิน แล้วก็ขาเห็ดไค นี่ครับ ขาเห็ดไคเขาใส่ไป วันนี้ได้สามต้นครับ กบไว้ครับ หญ้านี่ก็หญ้าคลุมไว้นิดนึง ไม่ได้หาฟางข้าวมาคลุมครับ ยังไม่มีเวลา เดี๋ยวมีเวลาเอาฟางข้าวมาคลุมครับไว้ครับ ปีนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วครับ คงไม่ได้กิน ต้องรอดูปีหน้าครับ ต้นยางนาแล้วก็สวยครับ ถือว่าสวยเลยต้นนี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันไปเรื่อยๆครับ ดูว่าต้นยางเราจะรอด ตอนนี้ก็ตายไปหลายต้นแล้วครับ ครับ อย่างนี้ก็ออกมากรีดยางครับเนี่ย เช้าๆ เดี๋ยวถ่ายทำคลิปเสร็จก็คงต้องไปหยอดน้ำกรดต่อแล้วครับ งานเยอะ ครับ วันนี้แค่นี้ครับ